โอ้เจ้าถิ่น ไปทางใดกับพ่อแต่เจ้าถิ่น โอ้เข้าบ้านดอนบาก มาเบิ่งบรรยากาศ บ้านดอนบาก ชนบทอีสานอีกบ้านหนึ่งครับ มุมนี้เพิ่นกำลังไถเพิ่นขวดมันแล้ว เพิ่นเอามันไปขายแล้วก็สิไถเนาะไถคน สิเอา ฝุ่นเอาปุ๋ยมาโรยแล้วก็สิไถยกร่องปลูกอีกรอบหนึ่ง มาก็มาทางวิบากครับ บ้านนี้เป็นบ้านเพิ่นอยู่นำ ไร่นำสวน โอ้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  บ้านอยู่นำไร่นำสวนบ้านนี้เป็นบ้าน สวนยางเนาะเพิ่นปลูกยางบักหลายหนึ่ง บ้านสวนยาง เพิ่นก็อยู่ออกมาจากบ้านมาอยู่นำหัวนำสวนกันเจ้า หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านดอนบาก ก็บ่ไกลจากอำเภอเขมราฐปานใดครับ โอ้ยทางก็บ่ดีแน่ รถก็เล็ก บรรยากาศชนบท อีสานบ้านเฮาครับโอ้ยให้มัน เพิ่นกวดเอาแล้ว คิดว่าก็สิไถปลูกใหม่เนาะ มื้อนี้ก็บ่ หนาวปานใดครับบ่เย็นปานใดมา 2-3 มื้อก่อนนี่เย็นหลาย ไปทางใดก็เย็นแล้วก็ลม มื้อนี้บ่ค่อยลมปานใดแล้วก็บ่เย็นครับ ช่วงกลางเว็นนี่แดดร้อน โอ้บรรยากาศวัด บ้านดอนบาก เนาะ จั่งใดเนาะคือมีเจ้าถิ่นเนาะ ไปทางใดก็พ้อแต่เจ้าถิ่นแท้เด้ โอ้นั่นๆๆๆอย่าว่ากันเด้อ เจ้าถิ่น พาหมู่ วัดก่อน โอ้วัดเพิ่นก็กว้างอันใหญ่หลายแท้ บริเวณกว้างหลาย วัดบ้านดอนบาก โอ้เจ้าถิ่น มะม่วงนี่ก็โอ้เนาะต้นน้อยๆก็ดอกดกครับ โอ้ยเจ้าถิ่นมา <laughs> ว่า สมศักดิ์อยู่พุ่นบ่ เฮ็ดหยังอยู่หั่น เห็นเจ้าถิ่นก็เลยบ่กล้าไปโอ้ยอย่าหายกันนะ โอ้ย จะแม่นฮ้ายกัน อย่า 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 มาเยี่ยม โห พุ้นนะ เอ้า โอ้ มาเยี่ยม มาเยี่ยม เห็นก็เลยมาเยี่ยมเบิ่ง โอ้ มันได้ที่งามแท้จังวะ <laughs> มันแม่นหยัง แม่นบักข้าวแห้ง บักหยังอยู่บ่นี่
การบักแห้งตัวนี้
บักการ
การตัวนั้นน่ะ
เออ นี่แม่นข้าวแห้งบ่นี่
ตัวนี้ข้าวแห้ง
มันคือเฒ่าแท้วะ ข้าวแห้ง จื่อกันได้อยู่บ่วะ แห้ง บ่จื่อ หวัดดีจ้ะ โอ้ย
อยู่อีดอก
โอ้ ผู้บ่าวน้อยมาจากโรงเรียนเหรอ
สวัสดีครับก่อนลูก
เมด โอ้ย ฮอดสิใหญ่เป็นบ่าวก็บ่ลื่นเก่าเว้ย หล่อคือเก่าอยู่ แห้ง
แห้งลง
โอ้ย
แห้งก็แห้งลง
เฮาเห็นน้องวิในคลิป เฮาคิดว่าสิเป็นคือน้องวิ แฮงใหญ่ละแฮงตุกปุก โอ้ย
แห้งลง
ว้าด น้องเมด แต่ว่าหน้าตาเป็นบ่าวเด้เว้ย เป็นบ่าวขึ้นนะ
ลายหิวข้าวอยู่บ่
น้องเมดมาแต่โรงเรียน เพิ่นไปเข้าอยู่พุ้นครับ บ้านขามป้อม หลานน้อยไปเข้าอยู่บ้านขามป้อม เพราะว่าอันบ้านนี่ขึ้นตำบลขามป้อมเนาะ
อันใดครับ
อันนี้บ้านนี่
ก็ตำบลเขมราฐเก่าอยู่ครับ
เนี่ย
แต่ว่านักเรียนนี่
แต่ว่านักเรียนเขาไปเรียน
เขาไปขึ้น เขาไปเข้าทางพุ้นนะ ขึ้น
ถ้าไปโซนต้นมันเตย ถ้าเป็นบ้านเตยตำบล
โอ้
บัดนี้ทางผู้แล้วแต่ผู้สิไป ผู้ออกเขมราฐก็มีค่ะ
เออ
เพราะว่ามันสิมีรถมารับ
เออ สะดวกทั้งพี้ว่าซั่นเถาะ
ค่ะ ค่ะ สะดวกไปทาง
เออ
ก็มี แต่เขมราฐเฮาแต่ก็ต้อง บ่ว่าเหนือก็ไทยย้อยนะ
เออเนาะ ไปนี่ก็ไทย้อยก็ไปได้เนาะ
ค่ะ
แต่มันก็สิบ่สะดวกคือเก่าหรอวะ สะดวกทั้งพี้ก็ไปทั้งพี้แหละ บ้านขามป้อม
ส่วนหลายก็ประถมนี่สิไปทางหลายกว่า พวกมัธยม พวกผู้ใหญ่เพิ่นจั่งออกไปเขมราฐค่ะ
เออ เออ หมอนี่ไล่เห่าเห่าเว้ย หมอไล่ มาเฝ้าเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นเฮ็ดบ้าน ปลูกบ้านใหม่ ปลูกเองสร้างเอง บ่ต้องเสียค่าช่าง เพิ่นเป็นช่างเอง
สร้าง สร้างเอง สร้างเอง
สร้างเอง บ่แม่นช่างเถาะได้ ช่างอีหลีนี่แหละ <laughs> โอ้ กำลังขึ้นคานครับ
ก่อน
เกือบหัวหลาน
<laughs> บ่ได้งวกหลัง
ก้อยเลยนะ
เกือบบักจกฟาดหัวหลาน
ระวังเลยครับเอ้ย
มันบ่เมียดไปเรียนหนังสือทั้งพุ่น
ม่วนบ่พ่อใหญ่วะม่วนบ่
เป็นจังได๋มีแฮงแล้วบ่คือจังว่าไข้อะ
ใช่แล้วครับ
โอ้ยเนาะ
เสร็จแล้วครับ
คนแฮงน้อยแฮงจ่อย หล่อคือเก่าเว้ย เสี่ยเมธ
ไปย่างไปได้น้ำน่ะ
เขาแฮงจื่อกันได้อยู่บ่ โอ้ยเนาะ หมาเฒ่า บ่ได้มาพ้อเพิ่นก็ 2 ปีแล้ว โอ้ ยังจื่อกันอยู่เนาะ
โอ้ เบิด ฮู้จักเบิด ผู้ใดก็ได้
ทางพี้ก็จะปลูกมัน เพิ่นจะปลูกมันตรงนี้ แล้วก็มีไฮ่ทางพู้น ฟากทางพู้นไป ปลูกแล้วเพิ่นก็ตัดลำมาสั้นไว้ ถมดินไว้ครับ จักหน่อยเพิ่นก็ไถค้นทางพู้น แล้วก็สิเอาไปปลูกติ สับเป็นท่อนๆๆๆ แล้วก็แช่น้ำยา แล้วก็ไปปลูกจักหน่อยล่ะครับ ไปบ้านใดหมากม่วงก็ออกดอกหลายๆ พี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่แบบคลาสสิกเลยครับ บ้านดอนบากก็เป็นบ้านน้อยๆ บ้านบ่ใหญ่ บ้านก่อร่างสร้างเมืองมาใหม่ แยกออกจากเขมราฐมา ขึ้นตำบลเขมราฐอยู่ครับ บ้านดอนบาก แยกมาทาง ออกจากบ้านโชคชัย ข้ามสะพานห้วยบางโกยมา มาน้อยหนึ่งก็แม่นบ้านดอนบากครับ ออกไปนี่จะเป็นถนนใหญ่ครับ ถนนใหญ่ยาวไปทางบ้านโชคชัย แล้วก็ไปทางพุ้นฮ่องคอยพุ้นล่ะครับ ทางพุ้นไปทางพุ้นบ้านฮ่องคอย ไปฮ่องคอย บ้านบาก บ้านเตยพุ้นล่ะ ทางพุ้นได้ครับ อ้าย มาเล่นกับสมศักดิ์ โอ้ มาแล้ว หันมาส่องเบิ่งยาย เป็นจั่งใด สำบายดีตั๋ว
เออ คอยอยู่ดีมีแฮงอยู่ดอก ก็คอยอยู่อยู่
บ่
เออ
เออ บ่ได้มาหากันนานเนาะ มาแต่กี้ว่ารถตำรถหยังก็
<laughs>
ส่วงเซาเลยตั๋ว
เซาเบิดแล้ว
เออ เฮ็ดหยังยายคู่มื้อนี่ซะ ขวดมันบ่
ไปขวดมันสองมื้อ
โอ้
จ้า
หลายเติบบ่มัน
อันขวดนี่สามแปลง
โอ้ เพิ่นก็เลี้ยงงัวทางหลังครับ เป็นคอกงัว โอ้ แนวใส่กุ้งนี่นี่ ตุ้มกุ้ง บ่ได้แต่กุ้งเลยคันเทื่อมีซิวเข้านำ ตุ้มกุ้งตุ้มซิว ไปใส่พุ่นละแถว อ่างเก็บน้ำ ทักขั้นห้วยทั้งห้วยบงโกยพุ่นครับ ภูเขียวหมากของแซ่บผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ ต้นบักฮุงเดี๋ยวมันลำมันเพิ่นสิตัดมาฝังดินไว้จั่งซี้จักหน่อยเพิ่นสิไปปลูกใหม่ ถ้าเพิ่นเป็นคอกงัว ก็มีบ้านกำลังยกใหม่ ของเครือญาติลูกหลานเพิ่นล่ะครับ มาตุ้มมาโฮมอยู่กับ ยาย บักม่วงต้นน้อยๆก็เป็นดอกเป็นหมากแล้ว คักขนาดย้านแต่บ่ได้หมาก ไปทางหลังวัดแล้วสิออกถนนใหญ่ ตอนนี้เป็นทางหลังวัด วัดเพิ่นบ่ทันได้มีกำแพงหยังดอกครับ เพราะว่าเมื่อปีนี้เพิ่นจะเฮ็ดผ้าป่าอยู่สร้างศาลาใหม่ เพิ่นสิรื้อศาลาเก่าออก กุฏิวัด พาเบิ่งบรรยากาศ ด้านหลัง หลังถนนใหญ่มาทางทิศตะวันตกของบ้านดอนบาก แต่คันไปทางพี้ก็ไปได้อยู่จะเป็นถนนใหญ่อยู่หั่นล่ะ บ้านนี่ก็มานำถนนล่ะครับ โอ้บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่เนาะ คลาสสิกดีขนาดเลย ถนนไปไสหมู่บ้านก็นำไปหั้นครับ จากบ้านอยู่นำทุ่งนำท่านำไร่นำนา ก็รวมกันเป็นหมู่บ้าน ครับ คลาสสิกดีถนนเป็น ออกทางโค้ง เอ้าคือมีเจ้าถิ่นล่ะแต่ ไปทางใดก็มีแต่เจ้าถิ่นแท้เด้ <laughs> อย่าฮ้ายกันเด้อขอผ่าน <laughs> ไปหม้องใดก็มีแต่เจ้าถิ่น ใครอยู่เพิ่นบ่ฮ้าย <laughs> เออ โอ้ลำมันเพิ่นก็เก็บมาก็มาไว้นี่นะ ฝังขี้ดินไว้ มาเบิ่งทางนี้ก่อนครับ อิหยังเดินศาลากลางบ้าน ตัวนี้เดินศาลากลางนั่นได้ยินเสียงเจ้าถิ่นอีกแล้ว นี่เดินศาลากลางบ้านครับ ไปทางใดก็มีแต่เจ้าถิ่นแท้โอ้ย กกปาล์ม โอ้เจ้าถิ่นหลายเว้ย นอนเป็นจุ่มเลย เจ้าถิ่น ตรงนี้เป็นศาลากลางบ้าน คุ้มโนนโรงเรียนพัฒนา เป็นกลางบ้านของบ้านดอนบากครับ ทางนี้จะไปทางพูนบ้านเตยครับ ของคอยบ้านเตย ก็จะไปได้ทั้งบ้าน ไสงามมันไสย่อยบ่มันไสย่อยก็ไปได้ครับ ตอนนี้เขาจะกลับออกไปทางพี่ครับ กลับออกทาง ไปทางบ้านโชคชัยจะเข้าเขมราฐเลยครับ ศาลาประชาคม บ้านดอนบากหมู่ที่16ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ทางก็ดีดีเนี่ยออกมาทางนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศตอนแลงๆเด็กน้อยเลิกโรงเรียนก็มา บ้านก็มาเล่นมาม่วนนำกัน มีหมู่ก็มาซุ่มกันเล่น ร้านค้าหมู่บ้าน วัด โอ้ ทางคือสิงอเป็นงูเลื้อยเถอะ เดี๋ยวไปนำทาง ออกไปทางผลวันโชคชัยครับ ต้นน้อยๆก็ออกดอกครับพุ่นน่ะ อยู่นำหัวนำสวนนำไร่นำนา ไปทางใดกับพ่อแท้เจ้านี่ โอ้ยหมาไล่เติม คักแท้เด้ <laughs> ว่าสิจบคลิปแล้วเจอเจ้าถิ่นไล่พี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นได้แล้วย่ำเลยโอ้ย ว่าแต่เพิ่นสิบ่ย่ำ คักขนาด โอ้บ้านนี่คือคักแท้เด้ บ้านสวนเพิ่น คักขนาดเลย